Mistake, so a captain's fault makes it a little bit more difficult for them. The favourites in yellow are trailing four one. Sure... Runner up here. <h Bears> <hums> <hums> in this เมตอนบ่ายนะคะทีมไทยสีม่วงนะคะชนะทีม <c oughs> ทีมฮังการีนะคะ <c oughs> ก็เลยได้มาเข้าก็เลยได้เข้ามาชิงกันเองนะคะ แข่งขันที่เมืองชิงเต่าประเทศจีนนะคะ ดูท่านผู้ชมชาวจีนนะคะเข้ามาดูเต็มข้างสนามเลยนะคะมาดูทีมไทยแข่งกันเองนะคะนี่ชิงชนะเลิศนะคะทีมไทยผ่านเข้ารอบมาชิงกันเองสี่่วงชนะไปเมื่อตอนบ่ายนะคะตอนบ่ายสามโมง แล้วก็ได้เข้ามาชิงในทีมของไทยเสื้อสีเหลืองนะคะทีมของพักกพงกับเก่งบันบะขามนะคะอันนี้เกมแรกนะคะที่แข่งกันอยู่เนี่ย ตอนนี้ทีมไทยเสื้อซีมว่วงนำอยู่นะคะเจ็ดต่อศูนย์มีการประท้วงกันด้วยนะคะบอกว่าเหยียบเส้นนะคะอันนี้เก่งบ้านวะขามขึ้นฝาดนะคะ ใครที่ติดตามเทคบอลอยู่นะคะ <B all> ไปติดตามได้ที่เพจเทคบอลทีวีนะคะมีถ่ายทอดสดให้ดู <B all> <B all> มีถ่ายทอดทาง YouTube นะคะเป็นเพจของเทคบอลทีวีนะคะ ไปติดตามรับชมดูก็ได้นะคะใครที่ชอบกีฬาเทคบอลนะคะน,นี่มาดูทีมไทยแข่งกันอีนะคะว่าฝ่ายไหนจะชนะในเกมแรกนะคะ น,นี้เป็นรอบชิงชนะเลิศน,นะคะทีมสีเหลืองตามทีมสีม่วงนะคะหต่อ10เทคบอลถ้าเกิดว่าเสือ ไม่ผ่านนี้สามารถเสิร์ฟได้อีกครั้งหนึ่งนะคะตอนนี้ทีมเสื้อสีม่วงนะคะนำเสื้อสีเหลืองอยู่ มาดูว่าทีมไทยใครจะขวาแชมป์รางวัลน,นี้ไปได้นะคะเป็นประเภททีมชายคู่นะคะทีมไทยเข็งกันเอง ุแรกจบไปแล้วนะคะเป็นยิงคู่นะคะทีมไทยชนะฮังการีไปได้นะคะสองต่อศูนย์เกมนะคะอันนี้คู่ที่สองนะคะที่เข้ามาชิงไทยชิงกันเอง ทีมตอนนี้เกมแรกเกมไปแล้วนะคะเกมไปแล้วเสื้อสีม่วงชนะนะคะเกมแรกเรามาดูเกมที่สองนะคะว่าใครจะชนะ นี่แข่งที่ประเทศจีนนะคะเมืองชิงเต่านี่เป็นสกอร์นะคะูภาพบรรยากาศนะคะปานเมืองของเขา ไฟแสงสีสวยงามมากเลยเปิดสว่างงามมารามตาเป็นไฟที่สวยงามคนจีนก็เข้าไปชมเยอะน,นะคะดูข้างสนามตั้งแต่รอบบ่ายแล้วรอบบ่ายเมื่อตอนบ่ายดู ทีมทีมไทยเสื้อสีม่วงนะคะแข่งกับฮังการีชนะไปแล้วก็เข้ามาชิงไทยกันเองนะคะอันนี้ต้นราชนาวีนะคะ ไม่เสิรฟไม่ข้ามติดเน็ตนะคะเสิร์ฟใหม่สามารถเสิร์ฟได้สองครั้งนะคะแต่ถ้าครั้งเลขไม่ผ่านครั้งที่สองไม่ผ่านแต้มก็จะขึ้นนฝั่งหนึ่งนะคะอัติกาเป็นแบบนี้ เก่งบ้านบะา,ามขึ้นฟาดไม,ไม,ไม่ไม่ข้ามเน็ตน,นะคะติดเน็ตสองคนนี้ไม่รู้จักนะคะ วันนี้ต้นรัชนาวีกับเก่งมนบาขามตามอยู่นะคะสีเหลืองตามสีม่วงอยู่นะคะคะแนน เป็นเต็มของเสื้อสีม่วงนะคะสืบไม่ผ่านนี่ขึ้นฝาติดเนตอีกแล้ว สูีนหน้าของต้นราชนาวีนะคะผิดหวังผิดหวังยังมากเลยที่ขึ้นฟาดไม่ผ่านนะคะติดเน้นปกติทำดีมากเลย,เยนัานนี้ดูท่าทางถ้าจะเกรง็กรง,กรงมากไปหน่อยนะคะเลยทำให้ทำคะแนนไม่ได้ ถึงยังไงแพชนะแชมป์ก็เป็นของไทยนะคะเพราะไทยชิงกันเองเ <Okay. S 1> หลืออีกคู่หนึ่งนะคะคือคู่ผสมไทยเขาชิงกันเองนะคะอันนี้ ทีมชายคู่นะคะทีมยิงคู่แข่งไปแล้วไทยชนะนะคะไทยคว้าแชมป์ไปครองแข่งกับฮังการีนะคะอันนี้เป็นทีมที่สองทีมชายคู่นะคะไทยเจอไทยกันเองนะคะ นี่ <c oughs> เป็นแทมคอไทยเสื้อสีเหลืองค่ะโอ้ไอ <c oughs> <c oughs> ดูผู้ชมข้างสนามนะคะคนจีนเข้าไปดูกันเยอะเลย <c oughs> <c oughs> นี่เป็นครั้งที่สองนะคะที่เข้าไป, <c oughs> ไปแข่งที่เมืองจีน <c oughs> <c oughs> ครั้งแรกปีที่แล้วนะคะ ปีที่แล้วเป็นทีม s <S ทีมผสมนะคะชนะไปกับท <O' gamma. S 2> ีมหญิงคู่นะคะชิงที่เมืองชิงเต่าเหมือนกันเมืองนี้แหละนี่ท่านผู้ชมเข้าไปดูกันเยอะเลย นจีนให้ความสนใจมากเลยนะคะเพราะมันเป็นกีฬาใหม่แล้วก็คนจีนชอบลีลาการขึ้นฟาดของคนไทยนะคะมันทำให้คนจีนตื่นเต้นนะคะก็ลเลยเข้ามาดูกันเยอะ <c oughs> นี่คนมาดูเยอะสุดนะคะจาก การแข่งขันหลายๆครั้งที่ผ่านมาคนจีนเริ่มรู้จักกีฬาทเทคบอลเยอะขึ้นนะคะตอนนี้แต้มเสมอกันอยู่นะคะหกหมาดูแต็มนี้จะเป็นของใครนะคะระว่างเสื้อสีเหลืองกับเสื้อสีม่วง แต้มน,นี้เสื้อสีเหลืองได้ไปนะคะเป็น7ดต่อหดูเด็กน้อยเข้ามาชมเข้ากันเข้ามาชมกันเยอะเลย มีการจุดพลุสีสันสวยงามนะคะข้างหลัง ดูคนจีนจะชอบกีฬาทิกบอรนี้มากเลยนะคะดูข้างสนามเต็ม <c oughs> ท<า>ั้งเด็กเล็กผู้ใหญ่นะคะเข้าไปดูกันเต็มเลยเต็มสนามเลย <c oughs> <c oughs> ดูก็จุดพลุ ไฟแสงสีสวยงามตะการตามมากเลยทันนี้ทีมสีเหลือง นำอยู่นะคะ9ต่อ7คะแนน <c oughs> <c oughs> มาดูว่าเกมนี้ใครจะชนะนะคะเพ <c oughs> าเกมแรกทีมเสื้อสีม่วงชนะไปนะคะ จัดงานได้ยิ่งใหญ่อลังการมากเลยดูแสงสีเสียงนะคะแสงไฟประดับตกแต่งอย่างสวยงามเลยผู้คนก็นให้ความสนใจกันมากเลยนะคะดูข้างสนามเต็มกันไปหมดเลย ใครที่ชื่นชอบกีฬาเทคบอลนะคะ no เข้าไปชมที่เพจเทคบอลทีวีได้นะคะถ่ายทอดสดทุกแมตช์การแข่งขันนะคะ <laughs> ไปย้อนดูย้อนชมกันได้นะคะ <laughs> ที่เพจเทคบอลทีวีนะคะ <laughs> มีทุกรุ่นให้ดูนะคะ เข้าไปชมกันได้ขอบคุณภาพจากทิกบอลทีวีด้วยนะคะที่ถ่ายทอดให้ชมนี่เป็นการแข่งขันที่เมืองชิงเต่านะคะประเทศจีนดูชาวจีนให้ความสนใจมากเลย เขาไปดูกันเต็มสนามปีที่แล้วคนไม่เยอะขนาดนี้นะคะถ้าใครที่ได้ติดตาม t e ็กบอลเวิร์นะคะ,ะเขาไปดูในเพจเขาได้นะคะอันนี้เป็นครั้งที่สองนะคะที่จัดการแข่งขันที่ประเทศจีน,จนเมืองชินเต่านะคะ เดือนที่แล้วก็จัดที่ประเทศเวียดนามนะ